สวัสดีค่ะ วันนี้ชวนทุกคนมาทำแอปเปิลแช่บ๊วยค่ะ แต่ก่อนที่จะไปทำฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ อันดับแรกมาล้างแอปเปิลกันค่ะ โดยการที่เราจะแช่แอปเปิลลงในน้ำเปล่าผสมเบกกิ้งโซดาหนึ่งช้อนโต๊ะ แช่ไว้ สิบห้า นาทีค่ะ หลังจากนั้นไปต้มน้ำบ๊วยกันค่ะ ใช้น้ำเปล่า สองร้อยห้าสิบมิลลิลิตร นะคะ บ๊วยดองเค็มประมาณ สามถึงสี่ เม็ดค่ะ บ๊วยจะใช้ยี่ห้อไหนก็ได้นะคะ หาซื้อได้ตามร้านสะดวกซื้อได้เลยค่ะ แล้วเราก็จะใส่บ๊วยดองนะคะ ลงไปประมาณ สี่ เม็ด เอาเม็ดออกด้วยนะคะ เวลาทานเราจะได้ทานได้ง่ายๆ แล้วเราก็จะใส่น้ำบ๊วยลงไปด้วยนะคะ ประมาณสัก สองช้อนโต๊ะค่ะ เพื่อให้เขามีรสชาติที่เปรี้ยวมานิดนึงค่ะ ใส่น้ำตาล หนึ่งช้อนโต๊ะ บวก หนึ่งช้อนชาค่ะ น้ำมะนาว หนึ่งซี่ ใส่ทุกอย่างลงไปและคนทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ เสร็จแล้วเราจะนำขึ้นตั้งไฟค่ะ ใช้ไฟกลางนะคะ ต้มจนน้ำเดือดผุดๆแบบนี้นะคะ ประมาณ สิบ นาทีค่ะ พอน้ำเดือดแบบนี้แล้ว เราจะปิดเตานะคะ แล้วก็พักไว้ให้เย็นค่ะ น้ำบ๊วยที่ได้ก็จะมีสีเหลืองแบบนี้นะคะ สีสันน่าทานมากๆเลย เสร็จแล้วเราจะพักน้ำบ๊วยที่ต้มไว้ให้เย็นค่ะ แล้วไปล้างแอปเปิลแล้วก็หั่นปอกเปลือกกันค่ะ ก่อนจะปอกแอปเปิลนะคะ เราจะเตรียมน้ำเปล่า ผสมเกลือประมาณ หนึ่งช้อนชาค่ะ แล้วก็น้ำมะนาว หนึ่งซีกนะคะ ไว้สำหรับแช่แอปเปิลเวลาที่ปอกเปลือกเสร็จแล้วค่ะ ทำแบบนี้จะทำให้ผิวแอปเปิลของเราไม่ดำนะคะ วิธีนี้สามารถเอาไปใช้กับแอปเปิลเวลาที่เราปอกแล้วก็จะเก็บไว้ในกล่องไว้รับประทานนะคะ วิธีนี้สามารถทำให้แอปเปิลสีสวยได้นะคะ ขนาดของชิ้นแอปเปิลที่ใช้นะคะ เราจะไม่หั่นหนาหรือว่าบางเกินไปค่ะ การที่หั่นบางเกินไปนะคะ จะทำให้เวลาที่แอปเปิลเขาดูดน้ำเข้าไปค่ะ จะทำให้ชิ้นแอปเปิลของเราไม่กรอบนะคะ ส่วนถ้าเราหั่นหนาเกินไป ก็จะทำให้ เขาดูดน้ำได้ไม่เต็มที่นะคะ หั่นเสร็จแล้วเราจะนำแอปเปิล จัดเรียงลงในกล่องนะคะ แล้วก็เทน้ำบ๊วยราดลงไปได้เลยค่ะ ง่ายๆแค่นี้เลยนะคะ พอ ทำทุกอย่างเสร็จแล้วเราก็จะแค่ปิดฝาแล้วก็นำเข้าตู้เย็นสักสองชั่วโมงก็นำออกมารับประทานได้แล้วค่ะ น้ำบ๊วยสูตรนี้สามารถใช้กับผลไม้ชนิดอื่นได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นฝรั่งหรือว่ามะม่วงใช้ได้หมดเลยค่ะ ครบสองชั่วโมงเราจะนำออกมาจัดจานแล้วก็ไปชิมกันนะคะ อยากจะบอกว่าสูตรนี้อร่อยมากๆเลยนะคะ ไม่หวานมาก แล้วก็ไม่ได้เปรี้ยวมากค่ะ กลมกล่อมกำลังดี เพื่อนๆลองไปทำดูนะคะ วันนี้ไปละค่ะ บ๊ายบาย